ได้เจอวันนี้ดีใจมากครับ
ลูกแม่
แล้วแม่อยู่ที่ไหนครับ
แม่อยู่ชุมพรอยู่ทุเขาปีก
อ๋อแม่อยู่ชุมพร ผมจำลายมือได้ <laughs> ลายมือเหมือนผมเลย
จริงๆเหรอ
ครับ
จำลายมือแม่ได้ด้วยเหรอ
ครับ ผมยังจำได้ครับ ผมลายมือแบบนี้เลยพี่
น้องต้นตอนเล็กๆคือพูดไปก็รู้สึกผิดจริงๆแบบว่า เขาจะดูดนมเราอะแล้วเขาจะจับนมอีกข้างหนึ่ง
ครับ
ไม่งั้นเขาจะนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย
สบายดีนะครับ
อะไรนะเสียง
เรื่อยๆลูก
ไลน์เข้าอ่ะ
มีงานไหม
มีครับแต่ว่าผมลาไปแล้ว พักไว้แล้วครับ
โอ้ยเป็นหนุ่ม
<laughs> ผมคิดว่าแม่ขึ้นไปอยู่กับยาย
ไม่ได้อยู่กับยายลูก
ไวมากเลยพี่เซอร์ไพรส์มากครับผมไม่คิดว่า
เซอร์ไพรส์ปะ <laughs>
ไวมากเลยครับ
โคตรเร็วเลยเนาะ
ครับ
พี่เพิ่งไปเจอแม่ตอนบ่าย
อ่าฮะ แม่ก็ตัดสินใจมาเลย
เออ
คิดถึงจังเลยลูก
หลายปีมากเลยครับ
ทุกอย่างแม่ได้ปลดล็อกแล้วแม่ขอโทษ
ครับ
แม่ขอโทษนะลูก แม่ขอโทษจริงๆ
ไม่เป็นไรเลยแม่ ได้เจอวันนี้ดีใจมากครับ
ลูกแม่
ใช่ปะใช่ไหมวะ
ใช่
โอ้ยเขาเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์เลยอะ
อันนี้รูปแม่ครับ ครับ
นี่ตัวจริงอยู่นี่ อันนี้ลูกนี่ตัวจริง
ผมเก็บไว้ตลอดเลยแม่
เก็บรูปแม่ไว้ด้วยอ่ะ
ครับมีรูปนี้ที่ชัด รูปอื่นๆมันนานแล้วครับ
กล่องสีกล่องนี้เก็บไว้ให้ดีๆนะ
ครับ ผมยังจำได้เลยพี่
<laughs> แบบนี้เลยเหรอคล้ายๆแบบนี้เลยใช่ไหม
ครับ
เออ
ตอนที่พี่เต้ยยื่นกล่องสีให้คิดอะไร
ก็ ตกใจครับ
ตกใจว่า
คิดว่าพี่เต้ยแบบเอามาฝากแล้วก็แกจะกลับ กรุงเทพอะไรแบบ
แล้วไม่คิดอะทำไมเอากล่องสีมาฝากทำไมวะ
อ๋อบอก <laughs>
<laughs>
นี่ไงรูปลูกตอนเล็กๆใช่
อ๋อเจอแล้วเหรอ
อืม
แก้มเขายุยมาก
โอ้ยุ้ยจริงขอถ่ายไปหน่อยนะ อันนี้แม่เหรอ
ใช
ใช่ไหม่สาวๆโอ้ ยิ้มไม่หยุดเลยเว้ย
<laughs>
ดีใจด้วยนะ
ครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอ้ยหนูมากเลย
<laughs> สุดยอดสุดยอด
พี่เขาก็เก่งมากเลยอะ
ครับ
แล้วลูกได้กลับบ้านไหม
กลับครับผมกลับไปชุมพรเมื่อสิ้นเดือนที่แล้ว
เหนื่อยไหมลูก ไม่ได้ดูแลเลยลูกแม่
ก็
เหนื่อยเนาะ
มีนิดนึงไหม
แม่ก็เข้าใจอยู่แม่ขอโทษ
ครับ ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจผมโตแล้ว
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ